ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูทองคำนะครับใน Time Frame M15 นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ เราดู Bitcoin นะครับ Bitcoin ลงมา TP ที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็ลงมาที่ Confluence ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาเรียบร้อยเลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไป อันนี้เป็น Confluence นะครับ Confluence ที่ขีดไว้เมื่อวานนะครับ แล้วก็เข้าไป เรา sell ลงมาจากตรงนี้เนาะเป็น setup sell แล้วก็ sell ที่แท่งนี้ลงมาครับ เมื่อวานก็เก็บไปเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าจะมา TP 623 จุดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เข้าแต่ตรงนี้เลยครับ รวมเป็น1,000 เกือบ 1,000 จุดนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในทองนะครับ ทองใน M15 นะครับ เมื่อเช้านี้เราก็ได้ set up ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วในการเข้า sell นะครับ ในการเข้า sell ตัวนี้ถ้าดูเราดู S4 เนี่ย ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ยังมีนะครับ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู D1 เนาะ เส้นนี้นะครับ เส้นเทนเส้นนี้ครับ นี่ครับ เส้นเทนเส้นนี้กับแนวต้านนะครับ แนวต้าน 1806 นะครับ แนวต้าน 1806 ตอนนี้ก็ยังเป็นแนวต้านอยู่นะครับ ใน time frame S4 ก็ยังถือว่าชนแนวต้านอยู่นะครับ ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย ยังไม่อยู่ในขา buy นะครับ ยังไม่อยู่ในขาขึ้น และก็ยังถือว่ายังอยู่ในขาลงอยู่นะครับ อันนี้เป็นการย่อเมื่อวานนี้ก็เป็นการย่อเพื่อที่จะเป็น rally base rally ถ้า rally ก็ต้องชนะขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ชนะก็ลงมานะครับ ลงมาก็จะเป็น rally base อาจจะสร้าง base แล้วก็ drop นะครับ แต่ว่าถ้าดูแท่ง D1 แล้วเนี่ยเป็น bullish ก็วันนี้ก็น่าจะ อาจจะทะลุแนวเส้นเทนเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นมันเทรนใหญ่เนาะ แต่ว่าเราเทรนเล็กเนี่ยเราเทรดเป็น day trade หารายได้เป็นรายวันเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูใน time frame ที่เล็กๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูใน M15 ซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็เก็บไปแล้วครับ เมื่อวานเราก็เก็บไปแล้วครับ เมื่อเช้าเราเก็บไปแล้วครับ ลองดูเมื่อเช้านี้21 เหรียญนะครับ ได้กี่ไม้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกไม้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มี setup เราเห็น setup ใหม่ก็คือ เป็นขาขึ้นนะครับ เราจ้องว่าเราจะให้เป็นขาขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ break break นี่เบรกหรือยัง อาจจะเบรกนะครับเนี่ยเบรกแล้วเพราะว่าผมเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ นะครับ ผมเข้าตั้งแต่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเข้าก่อนเกณฑ์นะครับ เหมือนเมื่อวานแหละนะครับ เหมือนที่เข้าบิตคอยเนาะ ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งผ่านไหมก็คือว่าโอเค พอใช้ได้ครับ ข้อที่สองอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหมก็เป็นแนวรับ เป็นแนวรับของ time frame เล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวรับของ time frame เล็ก เป็นแนวรับของ M15 ครับอันนี้ก็เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็เป็นแท่ง demand มันทำแท่ง demand ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีแท่ง demand ใน M5 นะครับ เรามาลองดูใน M5 ว่ามี demand ไหมก็มีนะครับนี่ตรงตรงพอดีเลยครับ ตรงนี้ก็คือ demand ใน M5 นะครับ demand เล็ก นะครับ แล้วก็มี demand ตรงนี้อีกนะครับ ซึ่ง demand เนี่ยก็คือ รายใหญ่พวกกองทุนเขาเข้าซื้อกันนะครับ ส่วนรายเล็กรายย่อยแล้วก็เราก็ซื้อตามประสาเราครับอันนี้เป็นพวกกองทุน แต่ว่ากองทุนใน time frame ย่อยขนาดนี้เขา ก็ไม่ค่อยใช้กันแหละครับเขาอาจจะต้องใช้ใน time frame ที่ H4 ขึ้นไปนะครับ ก็ข้อที่ 1 ก็คือได้แล้วครับ ได้ข้อที่ 1 ว่า มีการเบรกนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็อยู่ที่แนวรับ นะครับ อยู่ที่แนวรับ ข้อที่ 3 เนี่ยมีการ มีการ ขัดแย้งทาง จิตวิทยามวลชนครับก็คือตัวนี้เนาะ ตัวเล็กไปครับ เดี๋ยวนะปึ๊บ นี่เลยครับ มีความขัดแย้งไหมเราก็มาดูด้านล่างครับว่า อ๋อนี่ไงนะครับนี่ขัดแย้งตัวนี้นะครับ แล้วก็เส้นเทรนที่RSI ถูกทำลายยังถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อยครับตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นจุดนี้เราจะทำ เส้นสัญญาณไว้นะครับ เส้นสัญญาณเราก็คือเราก็จะ เข้า buy ที่แท่งนี้อันนี้เป็น trigger เลยนะครับ เป็น <coughs> จุดที่เข้า buy เลยนะครับ นี่นะครับเป็นจุดที่เราเข้า buy นะครับ buy อีกไหมนะก็น่าจะหลายไม้แล้วล่ะนะครับ <laughs> โอเคครับ คราวนี้เราก็เอา SL มาไว้ข้างล่างแถวนี้เนาะ SL ไว้ข้างล่างแถวนี้ถ้าหลุดขึ้นมาเรา ก็ยอมแพ้นะครับเราก็ยอมแพ้นะครับ ก็เป็น trigger ครับเราเข้า buy ตรงนี้นะครับbuy นะครับ buy ตรงนี้ buy ครับ นี่ครับ buy แล้วไป TP ที่ไหนก็ถ้าเราเอาสั้นๆเราก็คงไปที่ high เดิมนะครับที่1806ที่ตรงที่มันลงมาเมื่อวานนี้ครับ นี่เนาะก็น่าจะพอใช้ได้หรือให้มันไป127นะครับ127ที่มันเลย high เดิมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ127ตรงไหนครับก็เราก็ Fibo มาวัดว่า127ถึง161.8เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ127ก็อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลบนะครับ ส่วนโครงสร้าง harmonic เราคงยังใช้ไม่ได้มันเล็กนะครับมันเล็ก มันจิ๋วอะครับอันนี้เป็นการเทรดเพื่อความจิ๋วจิ๋วเฉยๆนะครับ แล้วก็เทรดเราเทรดไปตามเส้นเทรนนะครับไปตามแนวโน้ม นะครับแนวโน้มในเทรนของ H1 นะครับ ซึ่ง ตัวที่เราใช้ control อยู่ก็คือ ตัว Smooth 200 นะครับ สมมติ200นี่ครับก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ยังขึ้นไปอยู่ นะครับแต่ว่ามีโอกาสลงมาไม่มีครับ มีโอกาสย่อลงมานะครับ ซึ่งในคลื่นตรงนี้นะครับในคลื่นนี้ กราฟจะไปที่อื่นเนี่ยจะต้อง retest ลงมาที่ 38 นะครับที่ 38 ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยอาจจะกราฟจะลงมาตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่จะลงมาตรงนี้ก็น่าจะขึ้นไป ที่ 88.7 ด่าน harmonic อยู่ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งถ้าไปเจอด่านนี้แล้วมีอาการที่จะลงมาเราก็จะ เก็บกำไรนะครับ โอเคไหมครับ ตามนี้แหละนะครับ นี่ครับ ก็ระวัง SL ไว้เรียบร้อยครับก็คงไม่เยอะนะ ไม่เยอะไม่เสียหายเยอะครับ แล้วก็วางจุดทำกำไรนะครับ จุด TP จุด TP เราจะเอาไว้อยู่ที่ประมาณ ไฮเดิมนี่แหละนะครับ RR ก็ประมาณ1 ต่อ 1 กว่าๆนะครับ ถ้าเสียก็เสียประมาณนี้ถ้าได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็เก็บมาแล้วนะเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย เราอาจจะมี setup แบบนี้ให้ได้เข้าประมาณ 2 ถึง 5 ครั้งนะครับ บางวันก็ 2 ครั้งนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เราก็มอง setup ของเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็เข้านะฮะ ก็เราก็มารอดูครับว่า กระปุกผมหายไปไหนละ ปึ๊บ Krapook system นะครับเขียนให้ใหม่ Win rate อัตราการชนะดีไหมก็บอกว่าดีนะครับเท่าที่เทรดมาเนี่ย ปะติดปะต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเคอยู่นะครับ มันโอเคเลย win rate ของเราดีนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะมี mindset ที่แข็งแกร่งนะฮะในการเก็บอดทนกับกำไรหรือว่ารู้จักว่า เราควรจะเก็บกำไรตรงไหนเราควรจะแบ่งเก็บเราควรจะกันหน้าเราควรจะ trailing อะไรยังไงนะครับเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมครับแต่ของผมเนี่ยผมก็ทำง่ายๆนะครับ ได้กำไรมาแล้วก็ประมาณนี้ก็เก็บ แล้วก็โอเคก็จบ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีว่า วันนี้ได้ตังค์แล้วนะอะไรประมาณนี้เมื่อวานก็ได้นะ วันก่อนก็ได้ วันนี้ก็ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ถอนนะถอนมาใช้นะครับ ผมก็จะถอนเกือบทุกวันแหละนะครับนิดนิดหน่อยก็ถอน มากก็ถอนน้อยก็ถอนนะครับถอนมาใช้นะครับ ส่วนทุนก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราเป็นนักเรียนทุนเนาะ นะครับเราก็ยังไม่ร่ำรวยจาก สิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าเราก็ พยายามนะครับพยายาม ให้มันบวกให้มันเป็นสีฟ้าครับมันเป็นสีฟ้าทุกวัน ให้มันบวกทุกวันนะครับให้มันเก็บได้เงินทุกวัน น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างเช่น100จุด200จุดอะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเป็นพันก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นพันไม่ต้องเป็นหลายพันจุดนะอันนั้นผมว่าไม่จำเป็นนะครับ อยู่ที่ว่าความสุขของเราที่ได้เข้าเทรดเนี่ยนะครับ แต่ละวันนะเรามีรายได้ทุกวัน นะครับวันละพันกว่าบาท2,000กว่าบาทเนี่ยเราก็อยู่ได้นะครับเราก็อยู่ได้ มันก็จะเป็นอาชีพของเรานะครับ ที่ทำงาน work at home นะครับถ้าเราได้ทุกวันเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในสายเลือดเรานะครับว่าโอ้วันนี้ได้ตังค์อีกแล้วนะ พอวันนี้ถอนอีกแล้วนะมันก็จะซึมนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับชีวิตประจำวันนะครับถ้าเราถอนเป็นกิจวัตรเราก็จะ รู้ว่าการถอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็มารอนะครับเรามารอว่า จะลงไป SL หรือจะขึ้นไป TP หรือไม่นะครับ ที่จริง TP เนี่ย ผมจะใส่ไปที่127นะครับนี่ครับ127 127.2ของคลื่นนะครับ ของคลื่น ซึ่งประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ600เลยนะครับ600จุดนะครับ เนี่ย600จุด ก็ตอนนี้ก็บวกแล้วครับนี่ บวกแล้วบวกเท่าไหร่แล้วครับนี่ บวกมา ประมาณ8เหรียญแล้วนะครับ ทุนไม่เยอะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็หาอยู่หากินไปตามทุน โอเคครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันครับ ครับช่วงนี้เราก็มาอัปเดตกันนะครับ สำหรับทองคำ M15 นะครับ M15 ที่เราบายไว้ตั้งแต่จุดนี้เนาะ ก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปที่ประมาณ 88.7 เนาะ ขึ้นไปที่ประมาณ 88.7 ที่โซนแนวต้านนะครับที่โซนของ supply นะครับ แล้วก็ปรับตัวกลับลงมานะครับ อยู่ในแนวรับเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่นะครับ ซึ่งมุมมองก็คือ เหมือนกับที่ผ่านมานะครับว่านี่คือขึ้น 3 3 4 5 แล้วก็ A นะครับ A B C จบนะครับ A B C จบ คราวนี้ เราก็ คาดว่าจะนับเป็นคลื่นหนึ่งนะครับ คลื่นหนึ่งขึ้นไปตรงนี้นะคลื่น1 2ก็จะไปคลื่น3ต่อไปประมาณนี้นะครับ เว้นแต่ว่า กราฟจะไปโดน supply แล้วก็ กลับลงมาก็ sideway ต่อ เหมือนที่ กราฟ D1 เป็นอยู่ขณะนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงทั้งวันนะครับ วันนี้ก็ต้องหยุดพักนะครับหยุดพักเป็นกราฟ sideway ซึ่งเราจะเทรดใน time frame เล็กก็ อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่ง ไม้ล่างๆก็คงจะได้ประมาณเกือบ300จุดแล้วครับแต่ละไม้นะครับ ก็ 0.01 นะครับ 0.01 เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็มาดูแท่งนี้นะครับว่า จะสามารถชนะ ไฮก่อนหน้าได้หรือไม่นะครับ ว่าแท่งแดงเมื่อกี้มันไม่ชนะครับ ถ้าไม่ชนะก็คือก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงก็จะปิดเลยนะครับ ก็จะปิดเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่300จุดต่อไม้แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมจะกดเคลียร์ตรงนี้นะครับ ถ้า yes นี่ก็จะปิดเลยนะครับ เพื่อปิดเอากำไรไว้ก่อนนะครับ เราก็ลองมาลองดูครับชนะไหมนะครับ ชนะถ้าชนะก็คือไปที่ไฮเดิมผม ก็น่าจะพิจารณาแล้วล่ะครับเพราะว่ากราฟ sideway แบบนี้ก็เป็น น่าจะเป็นอย่างนี้อยู่อีกนานเหมือนกันเนาะ นะครับ รอดูว่าจะชนะไหมนะครับ ชนะหรือเปล่า ไฮก่อนหน้าครับ ถ้าชนะก็มาถึงเส้นเหลืองได้ครับมาถึงแนวต้าน1806ได้ ลองดูรอดูรอดู อีก1นาทีนะครับ อีก1นาที แท่งนี้น่าจะชนะได้นะ ถ้าชนะไม่ได้แท่งถัดไปก็ อาจจะ วึบ ลงมา เพราะว่าถ้าเอาฟิโบวัตก็จะอยู่ในราว 78.6 หรือ 88.7 แล้วล่ะครับ แถวๆนี้เนาะ ระบบ Krapook ครับ ก็ง่ายๆ 4 step 4 อย่างนะครับ ก็เอาให้ครบนะครับ ถ้าครบแล้วก็เราก็เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ กำไรก็ได้ 24 เหรียญเองนะครับ 24 เมื่อเช้า 21 ก็เป็น 40 เนาะ อันนี้ถ้าได้สัก 50 ก็ยังดีอะเนาะ นักเรียนทุนนะครับ เรานักเรียนทุน ต่อวันนะครับ ตกลงว่าชนะหรือไม่ชนะ ไม่น่าจะชนะนะครับ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ เพราะนั้น ผมจะขออนุญาตปิดนะครับ ขออนุญาตปิดแล้วล่ะ ดูอีก1นาทีครับ อีก1นาที 1นาที 1นาที แท่งนี้เป็น M15 เนาะ เป็น M15 อีก1นาทีเป็น40 นาทีนะครับ ดูแล้วเนี่ยยังไม่ชนะเลยนะครับ ขึ้นไปอีกทีก็ยังไม่ชนะนะครับ เพราะว่าโลก็เท่าเดิมเนาะ โลเท่าเดิมไฮก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวกำไรเราจะหาย ไม่ได้เอาSL มากันนะครับ เพราะว่าเวลาเอา SL มากันเนี่ย สวิงขึ้นลงเนี่ยเห็นไหมครับลงมากิน SL เลยนะ โอเคครับผมก็จะปิดประมาณนี้แหละนะครับ ปิดประมาณนี้แหละ ปิดนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ profit มา 45 เหรียญก็ น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ เนาะ น่าจะโอเคแล้วล่ะ ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับไม่มากไม่น้อย ก็ พอดีนะครับ นี่ก็คือระบบเทรด Krapook system ครับง่ายๆครับ เดี๋ยว เราก็รอ setup นะครับ รอ setup ครั้งต่อไปถ้าได้ประมาณ เทรดได้ประมาณ 300 ถึง 400 จุดก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เนาะขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กรุณากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe หรือนะครับถ้าใครอยากจะมาเทรดร่วมกันก็ เข้ามาร่วมในไลน์ในกลุ่ม Krapook ได้นะครับ กลุ่ม Krapook FX นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ